ครับกลับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับ
ครับหรือช่วงกระดานดำที่ทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดมากนะครับต้องขอบคุณนะฮะหลายท่านที่ติชมในเรื่องของตัวช่วงกระดานดำ
ครับ ที่ชมมา ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าเราไปบอกประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศที่มีการตรึงค่าเงินนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่
ฮะ ครับ
manage float เหมือนบ้านเรา
ครับผมก็ขอแก้ข่าวนิดนึง
นะครับ ฮะนะครับ
นะครับเพื่อเข้าใจตรงกันเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประเด็นเรื่องของค่าเงินถือว่าสำคัญมากแต่สัปดาห์นี้กลับมาเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ กลับมาเหมือนเดิม
ก็คือเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ Price per book value
ครับ Price to book value ฮะ
คืออะไรไปพบกันเลยครับช่วงกระดานดำครับ
ครับผม
อ่ะโอเค Price per book
คุณเริ่มต้นเขียนก่อนเลยไม่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมคือวันนี้มันจะเป็นเรื่องของทฤษฎีถ้าท่านจำไม่ได้
ผมเขียนก่อน ฮะไม่เป็นไร
ก็จำสุดท้ายไปเลยแต่ว่าแค่จะพยายามจะมาทำหาที่มาเท่านั้นเอง
เพราะบางคนเอาตัวสูตรไปต่อเนื่องได้ไงบางคนได้
มันจะเป็นเพียงแค่การพิสูจน์สูตรว่าอะไรเดิมทีเดียวเนี่ยเราเคยเรียนตั้งแต่วิธีที่หนึ่ง
ครับ อัน นี้เราเรียน Price per book นะโอเค
คุณต้นจำได้ไหมว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มของ
ที่มาที่ไป
DDM ถูกไหมคุณต้น DDM เนี่ยเราได้คำตอบมาว่า
ทวน
ราคาพื้นฐานเนี่ยเท่ากับ D หารด้วย K ลบ
เท่ากับ P เท่ากับ
G จำได้ไหม
นี่คือใช้เงินปันผลนะ
D1 D K ลบ G นั่นคือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อ
ทวน
อูนานมาก
ถ้าจำไม่ได้นะโอเคว่าทำไมมาอย่างนี้นะย้อนดูเทปไป
ย้อนกลับไปดูว่ามันมาได้ยังไง
ครับสอง
เอาที่สองที่เราทำก็คือ PE ถูกไหมคุณต้นแล้วเราก็บอกว่า
ครับใช่
PE เนี่ยมันจะเท่ากับ payout ratio
อ่าฮะ
อันนี้คือเรียนไปแล้วนะ
อัตราการจ่ายเงินปันผล
payout ratio ว่าจ่ายเงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะหาร
หารด้วย K ลบ G
PE ครับผม
คราวนี้เรากำลังหาอันที่3ว่า price to book value
คืออะไร
จะเท่ากับ
แต่เมื่อ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
จะเข้ากับเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องเราเอาจากสูตรนี้แล้ว
ฮะ
derive มาเป็นสูตรนี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะเอาสูตรนี้ครับต่อมาเป็นสูตรนี้
คำมาแปลงมาสูตรนี้ ไอ้ book value นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราไอ้สัปดาห์นู้นเราบอกไปแล้ว book value คืออะไรนะ
คืออะไรถูกต้อง book value คืออะไรเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากไหน
ไปตามไปทวนกัน ฮะ
ผมขอเริ่มต้นจากการแปลงก่อนนะ
ฮะ
เราจะแปลงจากตรงนี้ เราจะแปลงจากสูตรที่2ให้มาเป็นสูตรที่3เฮ้ยมันแปลงร่างได้จากเป็นยังไง
payout ratio พอดีแกจบวิชาคณิตศาสตร์แกเก่งก็เลยแปลง
<laughs> ไม่ใช่ผมก็มีนี่ผมก็มีโพยผมขอแปลงจากตัวเลข
<laughs> มีโพย
e ก่อน
E
e เท่ากับเท่าไหร่
ตัวนี้
ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้ก่อนว่า e เนี่ยเราต้องรู้ว่าอัตราส่วน
E ฮะ
ROE
อ่าฮะ
อัตราส่วน ROE ก็คือผลตอบแทน ผู้ถือหุ้น
ของเงินปันผลของผู้ถือหุ้น
ROE คือผลตอบแทน Return on Equity สูตรของเขาคืออะไรซึ่งก็เคยเรียนไปแล้วเรื่องของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินก็คือเกิดขึ้นด้วยกำไร
กำไรก็คือ E ป่ะ
หารด้วยส่วนผู้ถือหุ้น ถูกไหม ส่วนผู้ถือหุ้น
คูณร้อยก็ว่าไป
กำไรหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้นนี่ลายมือเนี่ย
ครับ
นะครับกำไรก็คือ
ดีครับผมวันนี้ขออนุญาตให้คุณกวีจัดการเลย
เพราะว่าคุณต้นเขาบอกว่ากวีว่าไปวันนี้จ้างกวีเต็มที่
<laughs>
E ก็คือกำไร
เออ
EPS เป็นกำไรต่อหุ้น
เออ
เห็นไหมก็เราใส่ก็ EPS เข้าไป
อ๋อ E
EPS
อ่าฮะ
ส่วนผู้ถือหุ้นจริง ๆ คืออะไร book value
book value อ๋อ book value
ถูกป่ะก็คือ
มูลค่าทางบัญชี
book value ต่อหุ้น
ครับ
ส่วนผู้ถือหุ้นต่อหุ้นคือ book value
อ่าฮะ
ถ้าจำว่า book value คืออะไรคราวที่แล้วได้เพราะฉะนั้นจริง
ไปดูเทปสองเทปที่แล้ว
ๆ ROE ก็เท่ากับกำไรหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้นแต่เป็นกำไรต่อหุ้นหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้นต่อหุ้น
อ่าฮะ คล้ายๆกัน
มันก็ตัวเลขเดียวกันเพราะเขาเป็นต่อหุ้น
อันนี้มันคือตัวเต็มๆใช่ไหมอันนี้ก็เผื่อคุณเอาจำนวนหุ้นหารมันก็เหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
คราวนี้เราลองย้อนกลับไปดูแล้ว EPS จะเท่ากับเท่าไหร่
ครับ อืม
EPS
อืม
ก็จะเท่ากับเอา book value ขึ้นไปจากหารเป็นคูณ
อ่า
ก็เท่ากับ ROE
อันนี้คณิตศาสตร์แล้ว
คูณด้วย book value
ที่เคยเรียนใครเคยเรียนกลับไปย้อนนิดนึง
เพราะฉะนั้นคุณก็
คือเอาอันนี้คือตัวนี้หารกลับเป็นคูณ
เพราะฉะนั้นคุณได้นะเอาฝากไปตรงนี้ก่อนนะ
ฮะมีฝากด้วยเหรอ
EPS มีฝากไว้เดี๋ยวผมจะต้องเขียนอีกสูตรหนึ่ง EPS เท่ากับ ROE
EPS เท่ากับ ฮะนี่สูตรเมื่อกี้นะ
คูณด้วย book value
ตามทันป่ะกล้องตามทันนะโอเคเอาเท่ากับ
ตามทัน
book value
นี่คือสูตรแรก
วันนี้ถ้าช่างกล้องเข้าใจนะโอ้โหเราประสบความสำเร็จมาก
ไม่เขาผมว่าเขาเข้าใจนะผมว่าเขาเข้าใจนะ
ถ้าเข้าใจก็ไม่เป็น
เขายิ้มใหญ่เลยอ่ะสังเกตได้ดีดิ เรามาดูตัวต่อไปนะครับผมจะแปลง
อ่า
payout ratio
อ่าอ่า
จำได้ไหมว่า
อืม
เราเคยเรียนไปว่าการเติบโตในระยะยาวของหุ้นเกิดขึ้นจาก
อ่า
G เท่ากับ ROE คูณด้วย1ลบ
การเติบโตนะ
payout
อ่าฮะ
คือถ้าไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจำตอนสุดท้าย
ฮะ ถ้ารู้ไม่เป็นไรก็คือได้รู้ที่มา
ถ้ารู้ก็เก่งฮะ
รู้ที่มาที่ไป
จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าสูตรนี้มันมาได้ยังไง
เพราะถ้าเผื่อคุณบอกสูตรไปเลยเนี่ยมันเร็วเกินไป
มันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะแบบ มันมาจากไหนอะแล้วคนก็ถามอีกใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
พูดง่ายๆผมวิธีนี้ผมไม่เคยสอนใครที่ไหนเลยนะสอนที่รายการนี้ที่เดียว
อ่า โอ้โห
ต้องบอกตามตรง
ลูกศิษย์คุณที่คุณไปสอนที่ไม่สอนเนี่ยไม่เคยสอน
ไม่เคย ผมสรุปไปเลยว่าอันนี้แหละไม่อยากจะพิสูจน์สูตรให้ดูอันนี้
อ๋อ โอเค G
ต้องพิสูจน์สูตรคราวนี้ G เท่ากับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ทำมา
เราก็ยองแตกมา G ก็เท่ากับ ROE
ก็กลับด้านอีกเหมือนกัน
ROE คูณ1ถูกป่ะ
คูณหนึ่ง
แล้วก็ลบด้วย ROE
คูณ payout ratio
คูณ เอาเลยคูณด้วย payout ratio คูณด้วย payout ratio
น้องๆที่เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยตอนนี้ก็ทุกคนจะเข้าใจง่ายโดยเฉพาะเรียนม.4 ม.5 เนี่ยกำลังอย่างนี้เลยเนี่ย
พวก เราก็จะได้ตรงนี้ถูกป่ะ ROE คูณ1 ก็ได้ ROE
คือแตะเข้าไปคูณเข้าไปคูณเข้าไป
แล้ว ROE คูณ payout ratio ก็ได้ ROE ลบ payout ratio มันเป็นลบอยู่
เพราะส่วนใหญ่คนตอนเรียนนี่คือ payout สมมุติว่าเป็น x เป็น y เลยก็ว่าไปเนี่ยคล้ายๆกันนะ
ถูกต้อง คราวนี้ถ้าผมบอกว่า ผมย้ายไอ้นี่มาเครื่องหมายลบย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก
เป็นบวก g
ก็เป็น ROE คูณด้วย payout ถูกป่ะ
คูณด้วย g
คูณด้วย payout นี่ผมย้ายนี้มาเป็นบวกผมย้ายฝั่งนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็น ROE ยังค้างอยู่ถูกป่ะ
ครับ
ผมย้ายตรงนี้มานะเป็นบวกแล้วย้าย
อ่าฮะ
G มาเป็นลบ
อ่าฮะอ๋อ ย้าย g มาเป็นลบอันนี้ g ไปอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้น
อันนี้ r นี้อยู่ตรงนี้
payout จะเหลือเท่าไหร่คุณต้น
payout เท่ากับ ROE ลบ g
ROE ลบ G
อ่าฮะ
หารด้วย
อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนดิ ROE ลบ G หารด้วย ROE
ROE เออเออ
มันเหมือนกัน
หารด้วย ROE ROE หารด้วย ROE ถ้าแตะตรงนี้ก็จะเป็น ROE
ROE หาร ROE คือหนึ่ง
ถูกป่ะถ้าเป็นหนึ่งโอ้โหคุณต้นเก่งจังเลยอะ
อ่า
แล้วก็ลบด้วย G หารด้วย ROE โอ้ยคุณต้นเก่ง
G หารด้วย ROE โอ้ถ้าเลขเก่งนักหนา
อันนี้ก็จะเท่ากับ 1 ลบ G หารด้วย ROE ถูกไหม
เดี๋ยวเทปนี้จะให้ลูกตั้งใจเรียนเลย ตั้งใจฟังเลย
คุณต้น คุณต้นได้ payout
เออมาแทนค่าป่ะ
เท่ากับ 1 ลบด้วย G
หารด้วย
หารด้วย ROE เอาไปแทนค่าตรงนี้
โอ้
ผมขอลบได้ไหม
ฮะลบตรงไหนผมลบให้
ผมเขียนผมเขียนผม
ผมลบให้
เหลือกี่นาทีเนี่ย
เหลือเยอะเหลือเยอะเหลือไม่ต้องกลัว
1ลบ G หารด้วย ROE
อ่าฮะ
สุดยอดมาก เอาลบ
ลบตรงไหนจ้างผมนะ <laughs> โบนัสที่ผมให้คุณอีก100กว่าเดือนเนี่ยผมหัก10 เดือน <laughs> โอเคอ่ะ
สวยแล้วเรา
โอเค
เอาลบนี้หมดเลยลบให้หมดเลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะเพราะฉะนั้น
หมดเลย ลบกระดานอย่างเดียว
เราจะแทนค่าด้วย
เพราะเราไม่ทัน
เราจะแทนค่าด้วย E E ด้วย
อ่า
ROE คูณด้วย price to book value
อืม
ได้อย่างคุณเนี่ย
ครับ
เราแทนด้วย payout เท่ากับ
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งลบ
หนึ่งลบ
G หาร ROE
หารด้วย ROE
เห็นแววแวว PBV เนี่ย
แล้วหารด้วย แล้วก็หารด้วยที่เหลือคือ K ลบ G ถูกป่ะ
อ่าฮะแทนสูตร
ตามทันไหมจากสูตรที่ 2 มาเป็นอันนี้ ผมแทนค่าแค่
อ่า
EPS กับ payout เข้าไป
อ่า
พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บไอ้คันนี้เหลือ price to book value
อ่าฮะ
คุณต้นก็ต้องเอา ROE ขึ้นมา
โอ้
คูณ
คูณทั้งหมด
คูณ 1 ก็ได้ ROE
อ่าฮะ
คูณด้วย G หารด้วย ROE ก็เอา
อ่า
ROE ขึ้นมาคูณถูกป่ะ
ก็ตัดไป
ก็เป็น ROE คูณด้วย G
อ่าฮะ
หารด้วย
ROE
ROE แล้วก็ ROE ตัด
อ่าฮะ
ไป
อ่าฮะ
ก็เหลือ ROE
แล้ว K ลบ G ด้วยป่ะหาร
ล
K ลบ G
ข้างล่างหารด้วย K ลบ G
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ
PBV เท่ากับ
ROE
ฮะ
โอ้โหเหนื่อยเนี่ย
<laughs> ว่าไปลบ G
ลบ G เหลือตัวเดียว ROE แล้วก็หารด้วย
K ลบ G
K ลบ G
เนี่ยแค่นี้เองสูตร
นี่เอาได้แล้วข้อสรุปเอาลบลบนี้เครื่องหมาย
ลบเครื่องหมายลบเครื่องหมายอ่ะเขียนให้หมด
ไม่บอกว่าท่านผู้ชมบอกว่าสอนทำไมวะเนี่ย
ลบเลยไหมลบนี่เลยไหม
จะเท่ากับ ROE ลบ G นี่คือข้อสรุปนะครับหารด้วย
ข้อสรุป
K ลบ G ถ้าใครตามผมไม่ทันก็ให้กลับไปดูไปย้อนหลัง แต่ถ้าตามทันก็เก่งนะครับ แต่ถ้าตามไม่ทันแล้วอยากจะตามไม่ทันเนี่ยก็กลับไปดูได้
จะได้รู้ที่มาที่ไปลองฝึกคูณ คูณถ้าคูณย้ายไปเป็นหาร หารจะมาเป็นคูณ
มันคือการแก้สมการ
บวกกับลบแก้สมการที่เราเคยเรียนกัน
มันคือการแก้สมการสมัยเราอยู่ประถมไม่มัธยม
ม 4ม 4ม 5 แถวนั้น
ประมาณมัธยมเนี่ยก็ใช้วิธีนี้แหละผมก็เนี่ยสุดท้ายไม่มีพูดจริงนะในมหาลัยก็ไม่เรียนนะ
ครับ โอ้ออกมาแค่นี้เลย
พิสูจน์ มันออกมาอย่างนี้เลย
เออเพราะส่วนใหญ่คือเรียนท่อง
เราท่อง
แล้วคุณรู้พูดมาที่ไปเนี่ยคุณกลับสูตรได้
ผม
ใช่ไหม
ผมเรียนวิศวะมา
โอ้
เพราะฉะนั้นเลยพิสูจน์สูตรได้
อ่าฮะ
แต่ผมอยากจะให้ดูนิดนึงว่า
ครับ
price to book value เนี่ยจะสูงหรือจะต่ำคือ
อ่า
price to book value ยิ่งสูงยิ่งดีใช่ไหมคุณต้นมันจะได้ซื้อขายในปริมาณที่สูงอย่างเช่น
ครับผมใช่
7-Eleven เนี่ยวันนี้ซื้อขายกัน price to book value ประมาณ 11เท่า
สูงเพราะไอ้ตัวบนเนี่ย
แบงค์เนี่ย2 เท่า
ใช่ป่ะ ROE
สูงเพราะ ROE ถูกต้อง
อ่า
สูงเพราะ ROE แท้ๆเลย
ส่วนใหญ่หลายคนนี่คือหลายหลายอย่างนี่คือ ROE งั้นนะ
ROE
อ่า
เรื่องของ valuation ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ อ่า
value investor ที่เป็น
ครับ
VI
อ่า
เขาจะใช้ตัว ROE เยอะมาก
อ่า
หลายหลายตำราเนี่ยเขียนเรื่อง ROE ไว้เยอะ
เพราะ E คือตัวส่วนของผู้ถือหุ้นน่ะ
ใช่เพราะมันเป็นกำไรที่ถึงผู้ถือหุ้น
มันต้องเกี่ยวข้องกัน อืม
แม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยทำไมถึงให้ความสำคัญกับ
ครับ
Return on Equity มาก
ครับ
ว่าทำไมเขาเลือกว่า Return on Equity จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ฮะ
เขาจะต้องว่า
ฮะ
ROE ต้องสูงกว่า 20%นะ
อ่า
ก็เพราะนี่ไง
เพราะฉะนั้นบริษัทไหน
เพราะมันจะได้พรีเมียม
บริษัทไหนที่ชอบเพิ่มทุนบ่อยๆ
ใช่
นะครับที่บางคนนักวิเคราะห์แนะนำไปเพิ่มทุนไม่ใช่มีตัวแนะนำให้ไปเพิ่มทุนเนี่ยระวังแล้วกันเพราะ E จะสูงไง
ROE ก็จะต่ำใช่
ROE จะต่ำ
ใช่ ROE ต่ำเพราะฉะนั้นนี่คือสูตรทั้งหมดที่เราเรียนมา
ครับ
3 สูตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูตัวอย่างในการวิเคราะห์ว่า
ตัวอย่าง
price to book value หายังไงว่าราคาพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องจำไปเลยนะครับ
โอเคแล้วก็ช่วงหน้านะครับมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างยังมีอัพไซด์
ครับ ครับ อยู่อีกไหม
ในการปรับตัวสูงขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็หุ้นแนะนำคืออะไรไปพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ ครับผม